ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผมที่มารับชมรับฟังคลิปสรุปโค้งสุดท้ายของนรินทร์ตามฝันในมือวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับผมก็เป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายแล้วคลิปสรุปแล้วนะครับผม ตัวเลขที่นรินทร์เอามาลงนำเสนอให้เป็นคลิปสรุปนะครับผมเป็นเลขแนวทางที่เคยถูกมานะครับผม เลขของคุณพ่อบุญถูกมา4 งวดติดแล้วนะครับผมก็เลยเอามาลงนำเสนอให้ FC ได้เบิ้งแล้วก็หาจับจองมักบ่มักก็จังว่ากันนะครับผม เลขของคุณพ่อบุญ วิ่ง 4 กับ 3 นะครับผม จับคู่ให้บนล่างนะครับผม 40 49 48 37 38 39 นะครับผม ตัวที่คุณพ่อบุญ มักหรือชอบนะครับผมให้ซื้อไว้เลยตัวแดงๆนะครับผม 40 กับ 38 ครับผมท่านผู้ชม เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบุญแล้วนะครับผมเพราะว่าเพิ่นถูกมา4 งวดแล้วนะครับผมนี่งวดที่5เฮามาล่อรุ่นกันตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบุญนะครับผม สิออกมาบอครับผมแล้วเฮาก็มาเบิ่งกันอีก นะครับผม ตัวเลขของคุณพ่อเตียงนะครับผม คุณพ่อเตียงเพิ่นก็ให้มาตัวเดียวฟันธงให้เน้นๆบนล่างตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมงวดที่แล้วถูก150,000นะครับผมนรินทร์ตามฝันก็ลงคลิป เต็มให้เบิ่งแล้วนะครับผมใน มือว่านนะครับผมมื้อนี้กับวันที่16ก็เลยเอามาลงเป็นโค้งสรุปนะครับผม ฟันธงให้เม็ดเดียวตัวเดียวนะครับผม71ตัวรองก็มี76 78ครับผมตัวเลขของพ่อเตียงนะครับที่ว่าถูก150,000นะครับผม อันนี้นรินทร์ตามฝันเอามาให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับผม71ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผมเลขของพ่อเตียง ครับผม แล้วเขาก็มาเบิ่งอีก ของเลขของคุณแม่นะครับผมเลขของคุณแม่กองถูกตลอดกาลนะครับผมถูกมาตลอดตั้งแต่ปีใหม่มานะครับผม หรือตัวเลขของคุณแม่ เพิ่นสิเฝ้าซื้อไว้ก่อน ที่ว่า เลขออกปุ๊บได้มือสองมือคุณแม่เพิ่นก็หาจับจองหาซื้อไว้นะครับผมแต่ก็ออกมาตามที่คุณแม่ได้ซื้อนะครับผมเลขมักเลขชอบ เลข สูตรของคุณแม่กองสีนะครับผมซื้อเต็มๆอันนี้หลัก1หลัก0บนล่างนะครับผมคุณแม่เพิ่นก็มัก14 15 18 11 04 07 01 08 06และ58นะครับผม วันที่16กรกฎาคม 2566 นะครับผมเลขของคุณแม่กองนะครับผมถูกทุกงวดนะครับผมอันนี้เอาตัวเลขแนวทางที่คนที่ถูกนะครับเอามาลงนำเสนอเป็นสรุปโค้งสุดท้ายให้ FC หรือพ่อแม่พี่น้องที่รับชม ตามช่องทางของนรินทร์ตามฝันนะครับผม เพราะว่านรินทร์ตามฝันงวดนี้ จะเอาแต่เลขคนถูกมาลงให้นะครับผมเป็นโค้งสุดท้ายนะครับในวันนี้นะครับผมรอลุ้นกันนะครับผมว่าชอบตัวใดมักตัวใดก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมคุณแม่การันตีให้แล้วนะครับผมเพิ่นก็ให้เน้นๆ14 15 18 07 01 08นะครับผมเลขที่มักแห้งเน้นๆนะครับผม บนล่างนะครับเลขของคุณแม่กอง ยังไม่เคยพลาดสักงวดนะครับผมถูกมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับผมการันตีให้ เต็มที่นะครับผมงวดนี้คุณแม่ เพิ่นก็มั่นใจแห้งนะครับผม ก็ฝากแคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะได้ถูกคือคุณแม่กอง ทุกงวดนะครับผม เราก็มาเบิ่งเลขตัวเลขแนวทางของ เจลอตเตอรี่ จากนครพนมนะครับผมเลขมาจากนครพนมนะครับผม กระเด็นศูนย์นะครับผม จะ ติดศูนย์ติดห้าแต่ว่าให้เด่นศูนย์ จับศูนย์ไว้เป็นหลักนะครับผมงวดนี้ก็คือ02 04 07แล้วหลักห้านะครับผมก็มี50 57 58นะครับผม ส่วนเลขล่องนะครับผม9ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผมจับคู่ให้แล้วก็คือ19 39 59นะครับผม ฝากแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม เลขเจลอตเตอรี่ จากนครพนมนะครับผมเลขดังที่ถูกมาหลายๆงวดแล้วนะครับผมตามที่นรินทร์ตามฝันได้บอกเรานะครับเอาแต่เลขคนถูกนะครับผมเลขว่าถูกบ่เอามาลงนะครับผม ที่นรินทร์ตามฝันอยากให้ถูกไปน้ำกันนะครับผมสอบเลขของคุณพ่อคุณแม่หรือเลขเจ้หรือเลขอาจารย์นะครับผมกับมีให้กันที่นรินทร์ตามฝันที่ได้มาสรุปโค้งสุดท้ายให้เบิ่งนะครับผม มักเลขเจลอตเตอรี่จากนครพนมนะครับผมกับแคปหน้าจอไว้หาจับจองไว้ มื้อนี้นะครับผมโค้งสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็มาตาม มาอีกนะครับผม เลขดังจากไต้หวันนะครับผมเลขดังจากไต้หวันก็ให้ออกมาแล้วนะครับผมหมู่บ้านนรินทร์ตามฝัน ก็ไปตามถึงทุ่งนานะครับผม ไปเอา คุณพ่อคุณแม่เพิ่นกำลังหลกกาดำนาอยู่ นรินทร์ตามฝันก็ถือโอกาสไปเลยนะครับผมได้ยินว่าเลขมาจากทางไกลนะครับผมจากไต้หวันเลขให้ ถูกตัวเดียวเน้นๆนะครับงวดที่แล้วก็คือ 0550 แล้วงวดนี้มาอีกแล้วครับผม มา3ตัวเลยนะครับผมเน้นๆเลย ก็109นะครับผมเลขเน้นๆจากไต้หวันนะครับผมเฮากะจิตหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผมหรือหาซื้อ3หางก็ได้นะครับผมถ้า FC ท่านผู้ชมชอบนะครับผมเลข ดังมาจากไต้หวันนะครับผม ส่วนนรินทร์ไปสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับผม เพิ่นก็บอกเล่าให้ฟังว่าเลขหลานเพิ่นฝัน เห็นผีมาบอกนะครับผมผีผู้เฒ่านะครับมาบอกเป็นตัวเลยนะครับผมเป็นตัวเลยก็คือ28ตัวเดียวเม็ดเดียว จนหลานจนตื่นนะครับผมแล้วก่อนที่ตื่นผีก็บอกห้องบอกตะโกนบอกว่า28ตัวเดียวเน้นๆนะครับผม จะซื้อล่างหรือซื้อบนหรือซื้อลอตเตอรี่ก็หาซื้อหาจับจองเอานะครับผมเลขดังมาจากไต้หวันและเลขฝันผีมาบอกนะครับผม ตามที่นรินทร์ตามฝันได้ติดตามลงคลิปให้แล้วนะครับผม แล้วเขาก็มาเบิ่งอีกแนวทางหนึ่งนะครับผม เลขกระแสมาแรงนะครับผม เลขกระแสมาแห้งนะครับ งวดนี้ ก็มีตัวใดเดี๋ยวนรินทร์ตามฝันจี บอก เราให้ฟังนะครับผม เลขกระแสมาแรงตัวแรกก็คือ10นะครับผมและตัวที่2นะครับผมก็คือ1177นะครับผม0608นะครับผม อันนี้เป็นตัวเลขแนวทาง ของเลขกระแสนะครับผมกระแสมาแรงนาสิอันนาสิมดไว้ๆนะครับผมหาจับจองบ่ได้แล้วนะครับผมตัวเลขกระแสมาแห้งงวดวันที่16กรกฎาคม2566นะครับผม ฝากแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผมถ้าให้นรินทร์ตามฝันมักนะครับผมก็คือด้านบน3ตัว3ชุดนะครับผมก็คือ10 11 77นะครับผมถ้ามักเลขเบิ้ลก็คือ11กับ77นะครับผมส่วนชอบ0กับมัก0608นะครับผม เลขกระแสมาแรงนะครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม งวดนี้นะครับผม แล้วเราก็มาเบิ่งอีกเลข เลขมักเลขความฝันของนรินทร์ตามฝันนะครับผม ตามที่ นรินทร์ตามฝันได้เขียนให้ลงให้เบิง ในคลิปครับผมก็คือ3ตัวก็คือ 829 811 877 นะครับผม จับคู่ให้ 2 ตัว 4 ชุดนะครับผมก็มี 29 11 13 77 นะครับผม เลขนรินทร์ตามฝันนะครับผมโอ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นเลข 10 นะ กับอยู่ท้ายๆนะครับผมที่นรินทร์ตามฝัน มักคือกันนะครับผม 10 นะครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผมงวดนี้เราจะได้ถูกไปน้ำกันนะครับผมอันนี้เลขของนรินทร์ตามฝันนะครับผมได้ฝันดีฝันเห็นงูนะครับตามที่ในคลิปนรินทร์ตามฝันได้บอกเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีก หลวงปู่นะครับผมที่โด่งดังในไลน์ในเฟซนะครับผม วัดป่าภูจันหอมนะครับผม ให้มา3ตัวนะครับผม906นะครับผม เลขกันก็มี6688นะครับผมเลขเบิ้ลนะครับผมมักเลขเบิ้ลก็ ปูเพิ่นฟันธงให้6688นะครับผม สุดเน้นๆเป็นไฮไลท์ของปูเลยนะครับผมงวดนี้ จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผม ก็คือ 90 60 19 80ครับผม อันนี้ฝากวัดป่าภูจันหอมโด่งดังในไลน์ในเฟซนะครับผมจะหาเบิงยากนะครับถ้าปรากฏเขาในไลน์ในเฟซนะครับของปูนะครับผมหรือสมาชิก ของปูนะครับผมในตามไลน์นะครับผมจะเห็นตัวเลขของ ปู่จันหอมนะครับผม เดี๋ยว เรามาเบิ่งอีก เลขบวงสรวงนะครับผม เรามาเบิ่งอีก คลิปนะครับผม แบบว่าสุดท้ายแล้วนะครับผม เลขบวงสรวง ปู่ลึกลับนะครับผม ที่นรินทร์ตามฝันก็ได้ลงให้เบิ่งแล้วนะครับผม หมู่ว่านนะครับผมลงให้เป็นคลิปเต็มแล้วนะครับส่วน3ตัวก็มี789 824นะครับผม เน้นสุดๆก็คือ07ตัวเดียวเม็ดเดียวตัววงกลมให้ด้วยนะครับผมเน้นล่างเม็ดเดียวนะครับผม07นะครับผมเป็นตัวกันนะครับผมก็มี6669นะครับผม ที่ปู ลึกลับได้ลงให้เลขบวงสรวงในวันที่15ที่ผ่านมานะครับผม แต่ว่าปูเพิ่นให้ฟันธงเน้นๆนะครับผมล่างตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมหาซื้อหาจับจองไว้นะครับผมมื้อนี้รีบเลยถ้าเห็นตัวเลขแนวทาง ของ ปู ลึกลับนะครับผมคือ07ตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆล่างอย่างเดียวนะครับผมบ่ต้องซื้อบนซื้อแต่ล่างอย่างเดียวนะครับ ปู่เพิ่นฟันธงให้แล้วนะครับผม ถ้ามัก3ตัวก็มี789 724นะครับผม มักเลขเบิ้ลก็มี6669นะครับผมตามนี่เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สรุปโค้งสุดท้ายวันที่16กรกฎาคม2566นะครับผมเพราะว่านรินทร์ตามฝัน เอาแต่เลข ที่เคยถูกมาหลายๆงวดหรือถูกมางวดที่แล้วนะครับผมเอามาลงให้ เลขที่นรินทร์ตามฝันบ่ได้ลงให้การที่ถูกปูที่ให้เลขเขานะครับผมมาร่วมกันเป็นคลิปที่ว่าน่าเชื่อถือได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นรินทร์ตามฝันเด้อครับผมเพื่อนรินทร์ตามฝัน จะพาพี่น้องกระดานะครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม มักปูใดสำนักใดคุณพ่อคุณแม่นะครับผมก็ให้แคปหน้าจอไว้แล้วก็ให้ถ้าเบิ่งบ่ทันนะครับผมก็ให้กอกลับไปเบิ่งได้นะครับผมว่ามักเลขคุณพ่อบุญคุณแม่กองคุณพ่อเตียง หรือปูใดนะครับผมที่นรินทร์ตามฝันเอามาลงนำเสนอในคลิปนี้แล้วนะครับผม ย้ำอีกเทียนะครับผม เอาแต่แนวทางดีๆเอาแต่เลขคนที่ถูกมาหรือตัวเลขที่ น่าเชื่อถือได้นะครับผม ก็คือยังวัด ผู้จันหอมนี่แหละครับผมกับงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ถูกมานะครับผมญาติโยม ตามเฟซตามไลน์ก็ให้ ติดตามเพิ่นออกมาแล้วก็ให้ตัวเลขออกมาแล้วครับผมนรินทร์ตามฝันก็มานำเสนอนะครับผมตามนี้ วัด ป่าภูจันหอมนะครับผม ดังจริงๆนะครับผม อันนี้ นรินทร์ตามฝัน ได้ มาตามไล่นะครับผมนี่ FC ของนรินทร์ตามฝันส่งมาให้นะครับผมบ่ได้ไปหาปูหรอกนะครับผม เพราะว่า บ่เคยไปนะครับผมเอาแต่ตัวเลขแนวทางเน้นๆมาให้ ฝาก FC ทางช่องนรินทร์ตามฝันก็พอแล้วนะครับผม แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผมตัวเลขแนวทางของวัดป่าภูจันหอมนะครับผมตัวเลขดีๆที่นรินทร์เอามานำเสนอนะครับผมอันนี้ตัวเลขของนรินทร์ตามฝันที่มักนะครับผม แล้วหาจับจองหาซื้อไว้แล้วนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม เอาแต่เลขคนที่ถูกมากนะครับผม ถ้าบ่ถูกบ่ลงให้นะครับผมงวดนี้เอาแต่เน้นๆเอาดีๆเด็ดๆมาให้เลยงวดนี้เฮามาลุ้นกัน ในวันนี้นะครับผมว่า จะออกตามที่เลขเคยออกบ่ครับผมมีหลายๆท่านนะครับผมหลายๆอาจารย์ เดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันว่าจะออกตามที่นรินทร์ตามฝันคัดให้เน้นให้บ่ครับผม ก็แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม อันนี้ ตัวเลขแนวทางของเจลอตเตอรี่งวดที่แล้วกับเขานะครับผมส่งมากับเขา05เต็มๆนะครับผม มาคุณแม่กองนะครับผม ก็ถูกทุกงวดนะครับตั้งแต่ปีใหม่มานี่ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้ครับผม ถูกมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับผมอันนี้น่าเชื่อถือได้นะครับผมเอาสิมาเบิ่งกันใน ตอนหลังบ่าย 3นะครับผม เลขออกนะครับผม แล้วก็มา เบิ่งอีกแนวทางของ คุณพ่อเตียงนะครับผมงวดที่แล้วก็ถูก150,000นะครับผม05คือกันนะครับผมงวดนี้ก็ฟันธงให้71เม็ดเดียวตัวเดียวนะครับผมล่างบนอันนี้แนวทางของพ่อเตียงก็ถูกมาแล้วนะครับผม แล้วก็คุณพ่อบุญนะครับผมถูกมา4งวดติดแล้วนะครับผม ก็งวดนี้ก็ฟันธงให้มั่นใจแห้งก็คือ ตามนี้เลยนะครับผม แคปหน้าจอไว้ด้วยเลขคุณพ่อบุญจันทร์นะครับผมคุณพ่อบุญ ถูกมาแล้วก็ลงให้แล้วนะครับผมเฮาก็มารอลุ้นว่าเลขของคุณพ่อจะเข้าวะครับงวดนี้สิต่อเป็นงวดที่5วะครับผม เฮาก็มาเบิ่งเลขบวงสรวงเลขปู่ ลึกลับนะครับผม งวดที่แล้ว ผมก็เสียดายนะครับผมท่านผู้ชม FC เพิ่นก็ให้มาตัวเดียว แข็งๆตัวเดียวเน้นๆนะครับคือ15เลขออก16นะครับเสียดนิดเดียว แล้วให้15ออก05นะครับผมก็น่าเสียดายน่าเสียใจนะครับผมงวดนี้เอาไหมปู่เพิ่นก็เน้นๆให้07ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผม ก็คือกันกับเลขของคุณแม่กองนะครับผมงวดนี้คุณแม่กร เพิ่นก็ มักคือกันนะครับผมนรินทร์ตามฝันสิเปรียบเทียบนะครับผมเลขที่ว่าตรงกันเข้ากันนะครับผมมีอาจารย์ใดแน่ผู้ใดแน่นะครับผมเลขมา แนวทางเดียวกันนะครับผมน่า จะหาซื้อได้นะครับผม ก็มีอยู่3ท่านนะครับผม ก็มีอยู่3สำนักนะครับผมก็คือ เจลอตเตอรี่จากนครพนมนะครับผมเน้นๆให้07นะครับผมก็มี07คือกันนะครับผม ส่วน คุณแม่กองนะครับผมคุณแม่กองเพิ่นก็เน้นๆให้ก็มี07คือกันครับผมน่าเชื่อถือได้นะครับผมก็ตามที่เลขของผู้ลึกลับนะครับผม ก็มี07นะครับผม เบิ่งกันชัดๆนะครับผมเลขมาตรงกัน เลขดังมาตรงกันนะครับผม ก็มีอยู่ ก็มี แม่กองนะครับผมผู้ลึกลับแล้วก็เจลอตเตอรี่นะครับผม ครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ07ฝากด้วยนะครับผม มักก็หาซื้อไว้หาจับจองไว้นะครับผมถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับผม ครับแคปหน้าจอไว้ด้วย ครับผมสำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมรอลุ้นกันในวันนี้หลังบ่าย3 โมงนะครับผมขอให้ FC พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งคลิปของนรินทร์ตามฝันนะครับผมหรือ FC ที่ติดตามนรินทร์ตามฝันขอให้โชคโชคมันหมานถูกหวยกันหลายๆนะครับผมในวันนี้นะครับผมขอให้มีเงินร่ำรวยกันมากๆนะครับผม ขอให้ FC ได้ติดตามนรินทร์ตามฝันเบิ่งแนวทางดีๆ ที่นรินทร์ตามฝันเอามานำเสนอให้ FC ได้เบิ่งนะครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมพ้อกันอีกหลังหวยออกนะครับผม ในหลังบ่าย 3นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ